แต่ถ้าเกิดทุกท่านเอามาลงทุนในนี้แหละเอามาสร้างอะไรสร้างสินค้าในนี้แหละฉันจะไปเอาของอันนั้นมาขายฉันเอาไปเอาของอันนี้มาขายนะครับพอเวลาเขาซื้อปุ๊บเขาเอา wallet ซื้อ wallet ก็จะมากรองหาท่านไงทีนี้มันครบหนึ่งหมื่นเร็วอะไรเกิดขึ้นครับท่านก็ได้ถอนทุกวันถอนทุกวันแล้วทีนี้ก็ได้โชว์คนทุกวันนะฮะโชว์แป๊บเดียวหนึ่งหมื่นแล้ววันนี้ก็ถอนหนึ่งหมื่นวันละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเข้าไปเดือนละเป็นแสนเนี่ยดีไหมครับเพราะฉะนั้นระบบของเราคนมีเงินเยอะยังไงเขาก็ต้องอยากซื้อเราเอาอะไรมายั่วเขาอย่างเงี้ยยั่วเขาอันนั้นก็อร่อยนะอันนี้ก็อร่อยโพสลงไปเนี่ยครับโพสลงไปในโพสของเราเนี่ยโพสไปเรื่อยๆอ๋ออันนี้ก็อร่อยนะอันนั้นก็อร่อยนะใครที่ยังไม่ไปเปิดเพจผลไม้เปิดเพจสิ่งที่ท่านขายเนี่ยไปเปิดฮะเปิดรองรับก่อนก็ได้เอาภาพมาก่อนก็ได้เรายังไม่ต้องลงทุนหรือว่าเราซ้อมก่อนซ้อมเออฉันท่านจะซ้อมขายอันนี้ดีกว่าลองไปเอาข้อมูลมาลองไปเอาอันนั้นอันนี้อันโน้นมาขายเห็นไหมครับแต่เพจเนี่ยให้เราขายของ ส่วนนะครับโปรไฟล์ส่วนตัวให้เราแชร์ แชร์อะไรแชร์เรื่องส่วนตัวแชร์เรื่องอันนั้นอันนี้ที่พวกเราเรียกว่ามี story ของพวกเราเนี่ยเราไปเที่ยวตรงนั้น เราไปเที่ยวตรงนี้ไปอัพเดี๋ยวนั้นเราก็อัพลงมาให้เพื่อนได้ติดตามเราไงครับถ้าเกิดใครอยากซื้อก็ฝากเพจนั้นฝากเพจนี้ด้วยนะเราไปคุยกันในกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มโน้นเห็นไหมครับสามารถที่จะไปคุยกันในกลุ่มได้ไปแชทในกลุ่มอีกต่างหากโอ้โหไม่ธรรมดานะระบบของเราเอามันไปใช้ให้ทุกฟังก์ชันทุกเมนูให้มันคุ้มค่าอยากจะร่ำรวยเราต้องฝึกนะฝึกใช้ ChatGPT บ้างละฝึกใช้ Gemini บ้างละเป็นการพัฒนาตนเองเป็นในตัวด้วยแล้ว ChatGPT ก็เป็นเหมือนเลขาท่านอยากได้ภาพอะไรก็บอกให้ ChatGPT เขาสร้างให้เอาภาพหน้าท่านไปใส่ด้วยก็ได้แล้วก็บอกเอาหน้าหนังหน้าของฉันเนี่ยไปแปลงเป็นการ์ตูนให้หน่อย <laughs> เอาหนังหน้าของฉันเนี่ยไปเป็นนักธุรกิจให้หน่อยอย่างเงี้ยได้หมดใช่ไหมฮะเห็นท่านทรงพลทำไหมเห็นท่านชาวลิตทำไหมฮะหรือว่าเห็นพี่เจี๊ยบเห็นพี่เนสเห็นพี่เจอะไรต่างทำไหมฮะหลายคนทำมากแล้วตอนนี้เราก็โพสต์ลงโพสต์ลงนั่นคือสิ่งที่ ดีไง ดีไงครับเพราะอะไรเพราะว่าได้ยอดวิวสำคัญเลยครับคือได้ยอดวิวแล้วก็ได้ยอดคอมเมนต์ด้วยเนาะอ่าได้ยอดไลค์อีกต่างหากเห็นไหมครับพอมีคนมาแชร์เอาได้อีกเห็นไหมครับนี่คือได้กับได้อย่างเดียวเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นทุกคนนะครับสามารถที่จะเอาเรียกว่าสินค้าเนี่ยเข้ามาขายในระบบทุกเมนูเนี่ยทุกท่านเล่นให้หมดนะเมนูเพื่อนก็คือให้ท่านได้เพิ่มเพื่อนให้เยอะที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดมีคนติดตามเยอะท่านก็ได้เงินเยอะเพราะว่าสิบคนหนึ่งบาทสิบคนหนึ่งบาทร้อยคนเท่าไหร่ไปคิดเอาแสนคนเป็นเท่าไหร่ไปคิดเอาล้านคนเป็นเท่าไหร่ไปคิดเอาเพราะฉะนั้นสมควรจะเพิ่มเพื่อนเยอะไหมครับเพิ่มเพื่อนเยอะเลยนะครับไม่ได้เสียหายเนาะไม่ต้องเสียเงินเสียทองแต่ได้ตังค์อันนี้คือโคตรคุ้มเลยแล้วในเรื่องของเพจควรสร้างไหมสร้างเลยครับ เพราะอะไรเพราะว่าเป็นทรัพย์สินของท่านนะถ้าเกิดท่านทำเพจดีทำเพจปังทำเพจคนติดตามเยอะนั่นก็คือเงินที่เป็นมหาศาลเหมือนกันเห็นไหมครับแล้วก็กลุ่มละ นะการการทำกลุ่มของเราเนี่ยผมถือว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะอะไร เพราะว่าการสร้างกลุ่มเนี่ยเป็นการรวบรวมคนที่คิดเหมือนเรานะคิดเหมือนเราแล้วก็อยากซื้อสินค้าเหมือนเราอยากอะไรต่างคือเราเริ่มทำเลยแล้วเอาคนที่เป็นทีมงานของเราเนี่ยเอาไปไว้ในนั้นไปไว้ในนั้นไปไว้ในนั้น เวลาที่เรามีข้อมูลอัปเดตข้อมูลข่าวสารอะไรต่างเราแชร์ไปในกลุ่มนะครับมันลดอะไรลดขั้นตอนในการทำงานของท่านลงไปเยอะมากเพราะอะไรถ้าเกิดทุกท่านไปพูดกับทีละคนทีละคนทีละคนเนี่ยแต่วันหนึ่งท่านจะพูดได้กี่คนครับแล้วก็เมื่อยด้วยเพราะอะไรเพราะว่าพูดคำเดิมเป็นร้อยคนพูดคำเดิมเป็นสิบคนอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดพวกเราเปิดกลุ่มแล้วเอาทุกคนร้อยคนเนี่ยไปอยู่ในกลุ่ม เราแชร์ไปครั้งเดียวทุกคนร้อยคนเห็นหมดเลยไม่มีการปิดกั้นนะเราโพสต์ลงไปครั้งเดียวเนี่ยทุกคนร้อยคนเห็นหมดเลยเพราะฉะนั้นเอาตรงนี้ไปใช้เป็นเครื่องมือที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จส่วนกิจกรรมนะ กิจกรรมเนี่ยเป็นงานที่ท่านจะทำมันเป็นเหมือนอีเวนต์เป็นเหมือนงานที่เราจะทำล่วงหน้าสมมติว่าเราจะประชุมกันวันที่ห้าประชุมกันวันที่สิบเราก็มาสร้างกิจกรรมไว้แล้วทีนี้ให้คนได้ติดตามนะครับอ๋อวันนั้นเป็นยังไงเราก็ไปโปรโมทในกิจกรรมเรานั่นแหละนะครับวันนั้นจะมีแคทคาราบาวมาวันนั้นจะพี่เสกจะมาร้องเพลงนะวันนี้จะมีการแจกรางวัลที่หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบอะไรก็ว่าก็ว่าไปในกิจกรรมของเรานั่นแหละใช่ไหมครับแล้วคนที่ใหม่ๆเขาเข้ามาเอ้าวันนี้จะมีการประชุมใหญ่กันนี่จะมีเขาจะได้เห็นครับ นี่คือธุรกิจหมื่นล้านนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการประสบความสำเร็จต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดนะครับในแต่ละหัวข้อเนี่ยมันมีประมาณไม่ไม่ถึงยี่สิบหัวข้อด้วยซ้ำรักจริงนะครับถึงบอกเนี่ยถ้าไม่รักผมไม่บอกแล้วก็ไปทำเมนูนี้ให้นะ